สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ภารกิจตอน เย็นเนาะไปรับลูกที่โรงเรียนนะครับผม จากบ้านไปโรงเรียนก็ เคยถ่ายคลิปอยู่ ก่อนหน้านู้นนะฮะ ไม่ได้ถ่ายนานแล้ว ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ออกมาจากหมู่บ้านนะครับวิ่ง โรงเรียนก็ไม่ใหญ่มากเนาะอยู่ในหมู่บ้านครับ ขี่มอไซค์ รับลูกตอนประมาณ4 โมงเย็นเนาะ4 โมงครึ่งครับเรียนพิเศษ ปกติเลิก3 โมงครึ่งเนาะแต่ว่าลูกชายเรียนพิเศษ เดี๋ยวไปดูกันว่า ลูกชายเห็นพ่อแล้วเขาจะ มีปฏิกิริยาแบบไหน เดี๋ยวเข้าหมู่บ้านศิวรักษ์3นะ รับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะซื้อของกินนะครับ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรบ้างก็เดี๋ยวต้องรอดู ว่าเขาอยากกินอะไร ภูมิ มีน้องภูมิปั่นจักรยานคนเดียวนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้พ่อเขาเป็นคนมาส่ง มารับมาส่ง แต่ว่าหลายวันแล้วให้น้องภูมิปั่นจักรยานก็เป็นเพื่อนลูกชายแต่อยู่ชั้นป.4 นะ นั่นไงเลือก ใส่เสื้อแขนยาวเมื่อเช้ามันหนาวนะ นั่นไงสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เอ้ยลูกชายมานี่ ไปเลย
ชื่อ
มาแล้วเอ้ยขยับถอยหลังนิดนึงลูก เห็นไหม แล้วเขาก็กินไก่เนาะ เขาจะกินไก่ทอดเหมือนเดิม เมื่อกี้ภูมิพ่อเห็นภูมิปั่นจักรยานคนเดียวอ่ะ
ก็
แต่พ่อเขาไม่มารับแล้วอ่ะ สงสัย ไก่หน้า เออดูนะ เดี๋ยวไปดูร้านไก่ทอดอันนี้เพื่อนของน้องการ์ตูน ทำไมภูมิปั่นคนเดียวแล้วลูกอ่ะนะพ่อเขาไม่มารับ
ก็พูด
เขาฝึกได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
แต่ถ้าน้องการ์ตูนก็ฝึกได้แล้ว แต่ยังหรอก
ตอนนี้ขอถึงประเทศไทยแล้ว
<laughs> เอา
จ้า
ไก่ทอด2 ชิ้น เหมือนเดิม เมื่อวานก็ไก่ KFC วันนี้ไก่ KFD เหรอวัน ขาประจำของ KFC ใช่ไหมลูก
ใช
ขาประจำเหรอ
่
ว่านยาลูก
นั่นไงที่ช่วย
ใช่ พ่อเห็นอยู่เมื่อกี้แบบตอนที่เดินสวนมาน่ะ
จ้า
ลูก ไปเลย อึ๊บ ได้แล้วเนาะทุกคนไก่ ไป กินอะไรต่อ เอา
จะเลิก ไม่ได้กินสด
ฮะ
ชอบแล้ว
อะไรนะ
ไม่ได้กินเลิกมาก
สโรบี้ สโรบี้เหรอ
เริ่มมาแล้วโคตรอีกแล้ว
เหรอ โวดิกเหรอ มีด้วยเหรอ
ไม่รู้ที่เห็น
วอลิกเหรอ
EVO
ซื้อปะลง
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไปเดี๋ยวไปดูเข้าเซเว่นหน่อย ไปเหอะอ่ะเดิน
เขาแถมมาให้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเอากระเป๋าไว้ไหม ไม่ต้องนะ ไป เข้าเซเว่นนะ ไป เดี๋ยว โอ้ยทำแขนไม่ตรงอันนี้ ใส่ หนักไหมเนี่ย
ก็ไม่หลับ
เดี๋ยวซ้าย
เหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนข้างล่าง
ลูกชายก็ชอบดู ดูของเล่น เดี๋ยวก่อนนะ เอาแก้วเล็ก เนาะ แก้วเล็กเนาะ ดินน้ำมัน ดินน้ำมันไม่ใช่เหรอ มีกินแก้วเล็กนะ เดี๋ยวแก้ว แต่ว่าเดี๋ยวเรามา เรียกว่าอะไรนะ ตอกมันลงใช่ไหม กินเลย กินดีๆ
อืม
นี่ไง อ่ะซัมเมอร์ช่วยกินนะเพราะว่า มันไม่ลงไง
เคาะหนึ่ง
ซัมเมอร์อันนี้อยู่ทับ เฮ้ยก็ทับเดียวกันนะ นี่เป็นเพื่อนลูกชาย มันไม่ลงนะมันพอแล้วเนี่ย ไปไหนอะ ซัมเมอร์แก้วใหญ่เลยเหรอ ซัมเมอร์ตัวใหญ่ใช่ไหมหรือไม่เกี่ยว เออ สีชมพูด้วยอันนี้ชื่ออะไร
ที่หนอ
ไปไหนการ์ตูนนะ ไม่เห็นลงเลยซัมเมอร์ วัน
เอาช็อกโกแลตด้วย
พอละอ่ะลูกอ่ะ กินดีๆดิกิน จะได้ใส่อีกหน่อยนึง ดูดิซัมเมอร์แก้วเบลเลอร์เลย
อืม
พอแล้วมั้งซัมเมอร์ลูก
โอ้โห มันขี้
สวย <laughs> เอานี้ผสมได้เหรอ เขาไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่า
อ๋อตำรวจไม่จับ อ๋อ
อืม แล้วมันจะกลายเป็นรสอะไร
นั่น มันจะเป็นรถอะไรเหรอลูก
โคลาเบอร์รี่อ่ะ
ซัมเมอร์พอแล้วลูก เดี๋ยวมันล้นนี่เหรอ
แล้วเราจะใส่
มา ใส่หน่อย
ฝา ฝาได้ไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อใส่ให้ มาขอใส่อีกหน่อยนึง ก้อนถอย ใส่อีกนิดนึง พอลูกอ่ะถือ ไปเนาะ ไปเดี๋ยวพ่อถือให้ก็ได้ ไปจ่ายตังค์เฮ้ยไม่ต้องพอแล้วพอแล้ว ไป ได้ละ ไปจ่ายตังค์ ดูอีกแล้ว ดูเท่าไหร่นะ14นู่นลูกทางนี้14 24
เอา member ไหมคะ
ไม่ครับ 24 บาท ครับถือลูก เดี๋ยวพี่เขาใส่ หลอดใส่ ถุงให้ หยิบขนมมาหยิบขนม เออ
หลอด
เดี๋ยวพี่ก็ทำให้ หรือไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ไม่ต้องใส่ ไป ถือมาลูก เดี๋ยวก่อนจับหลอดเอ้ยเอาหลอดก่อน อ่ะ เอาซัมเมอร์แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ น้อง เหรอ นี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ผมเคยถ่ายคลิปมานั่งกินประจำ ก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวกับร้านข้าวมันไก่ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม ไปกินที่บ้านเราได้ทีเดียว ชื้อ ครับ
หนูเจอบอไม้ไม้สระ เกาะไก่อีกแล้ว
<laughs> คืออะไรบึก บึกคืออะไร
ไม่ใช่พูด รอเด็กสระ กอไก่
ดึก
ลำ
เนี่ยดึก
ไม่ใช่ลำ
อ่ะไหน
ที่พ่อไม่เห็นลำมัน
เห็นแล้ว
ตัวนั้นไหน
เห็นแล้ว ติมันนอนอยู่หน้าเซเว่นไหม
มันจะมีอะไรกินเหรอ
มีเขาก็หามีคนให้อาหารให้ข้าวมันแหละ วันนี้พ่อก็ไปโรงพยาบาลกระทุ่มแบนมา ตอน หมอเขาให้ไปเอาไอ้ที่วัดความดันไง
พอจะไปพอจะเอา
แบบ
เครื่อง
ใช่
วัดความดัน มาวางไว้ในบ้าน
ใช่แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปคืนเขา คืนเขาวันที่เท่าไหร่ นู่นแหละไปหาหมอ เอ้ย พอหลบรถเฉยๆก็มีรถข้างหลังมาเห็นไหม
อย่า รู้
ล่ะ
อย่าทำเลย
มีรถมา3 คัน
ไปเถอะ
จริงเหรอโอเค
ดูแล้ว
ก็
ต่อให้ผมถือตัวนะ
เวลาขากลับก็จะขี่ลงข้างล่างนะ ถนนชั้นใน เป็นถนนชั้นใน ชึบชึบ ไป แล้วก็จะมีแดดส่องมาทางนี้ เข้าในหมู่บ้าน ว่านเป็นไงมั่งอร่อยไหม ก็อย่างนี้แหละทุกคนมาจากโรงเรียนแล้วก็ จะกินนู่นกินนี่อะไรซื้อแล้วแต่เขาจะกินอะไร แต่ก่อนนี้ไม่ได้รับเองเนาะ ก่อนนี้มีแบบว่าที่จ้างเขา อยู่บ้านคนเลี้ยงแล้วเขาก็มีรถไปรับลุงปล่อยไปรับ แต่ตอนนี้พ่อมารับเอง ใช่ไหมอ้วน อ้วน <laughs> กินไม่หยุดเลยใช่ไหม เนี่ยดึกดำบรรพ์วะเนี่ย
ใช่ดึกดำบรรพ์
ทำไมหนูต้องเรียกดึกดำบรรพ์อ่ะ เฮ้ยอันนั้นเขาทำไมแต่งตัวเหมือนจะไปเตะฟุตบอล
ก็ มา
เหรอ อ๋อ
ว่า เขาอะ
เออ
ช่วงก่อน
เออว่ะ
เป็นหมา
เหรอ
แล้วก็ ไป แล้ว
นี่ไงพีไปไหนเนี่ย ทำไมพีเหมือนคนโตเลยนะ
ใคร
พีอะ พีเหมือนคนโตเป็นหนุ่มเลยแล้วก็ไปเตะฟุตบอลเหรอ
แล้วรถของมันคุ้นๆเนี่ยรถ ข้างๆรถ
คนคุ้นเลยใช่ไหม
เนี่ยรถที่
เอาพ่อหอมแก้มยัง
มีคำว่าแก๊ปสีเขียว
เด้อนี่นะลูกชายโอเคเอาไว้แค่นี้แหละสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เออ